อ่า สวัสดีครับนะวัดที่ไหนครับ วัดโนนหีหมอง อืม วัดโนนหีหมอง โนนหีเศร้า <laughs> เออนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อันนี้แหละครับเนาะเอาทานหีได้เป็นนางฟ้าเพิ่นว่าเอาถวายหีบัดเซิงพระบัดนี้อีเวนนี่ก็ได้นะนะ อันบักเสื้อเหลืองก็แม่นธรรมดาบาด อ่าว่าพื้นซื้อเลขกับปานหางเว้าบัดนี้ครับ อ่า ว่าพื้นเรื่องก้อยซีนกับว้าวโอ้ยครับที่หนึ่งนะครับ <laughs> อ่าสีสีมือนี่เป็นมือสันวันดี บีคันแท่หน้าสามสิบกีบ <laughs> เทศไว้ถ่าได้บัดนี้ อ่าน้อยทิ้งน้อยทิ้งพร้อมน้อยทิ้งพร้อมเด้อน้อยทิ้ง <laughs> เราขาวกดน้อยก็ทิ้งพร้อม <laughs> น้อยทิ้งได้โยม <laughs> อันจะซอยน้อยหลายใหญ่ๆแน่ตอนทำโปรตีนนี่ <laughs> มันพอๆกันพี่น้องพอๆกันนะอืม อีนั่นก็โอยหาจังหวะเข้าไปพอดีเลยนะ ขายไม่แง่แตดพร้อมบาทนี่ <laughs> แง่แตดแล้วมันเวท ส่งขายบัดนี้โอ้ยครับไผแขนกันเศร้าเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> มันซวยอยู่หันละนะมันซวย ไม่แง่แตดครับนะ <laughs> โอ้ยนะครับ มันไปซวยไปเอาไปมันซวยก็เอาทิมซะเด้อ บอกนะในนิทานเรื่องนี้นะครับ เอฟ ซี นะ <laughs> อ่า <coughs> ตอนนี้ก็แสกันแล้วแสกับใครครับ แสกับอีหยวกเน่าครับนี่นะบันเทิงเลยครับ บันเทิงและเริงใจเลยครับตอนนี้ นะนะ มาแสอีหยวกเน่าว่าอะไร ไปนินทาอีฝากบัด อ่าไปนินทาอีฝากไง บอกว่ามันโง่อย่างนั้นบอกว่ามันโง่อย่างนี้อ่าไม่เอามันไปด้วยหรอกไม่ไว้ใจมันแล้วช่วงนี้ มันเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมครับนะ อ่า เห็นไหมครับ มันออกมาพูดมันออกมานินทาไงเห็นไหม <coughs> เหมือนกับมักซอกบัดนี้ มักซอกก็เหมือนกันนี่ปึ๊บนี่ไปสร้างบ้านสร้างเรือนให้ในนิทานเรื่องนี้ อ่าเห็นไหมที่มันไปเฝ้าไปเฝ้าอันนั้นน่ะไปเฝ้าเพราะอะไรครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ากลัวมันกินค่าอุปกรณ์บ้างกลัวนั่นกลัวนี่บ้างเอาเปอร์เซ็นต์กับ ร้านค้าบ้างอย่างงั้นอย่างนี้เห็นไหมครับมันมันไม่ไม่ไว้ใจกันเลย นะ อ่าเอาแพงด้วยอย่างงั้นอย่างนี้พี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมครับนะ อืม
นี่นะคะสิ่งที่เราไปนะคะที่ไปสั่งเกมก็เป็นแบบนี้ค่ะนะ อืมเดี๋ยวก็จะมากินค่าลงค่าแรงอีกเดี๋ยวจะมากินค่าคงค่าของอีก มันไม่ได้นะแบบนี้นะ มันก็เกินไปเนาะป้าเนาะ
เพิ่นว่าบัดนี้ได้ไปนินทาได้บัดนี้เอา คือเป็นจังซั่นล่ะเห็นไหมครับมันสั่งเองของนั่นน่ะ นะ อ่านะเห็นบางนี้สั่งไปปุ๊บนี่มันกินข้าวคงข้าวของครับมันกินข้าวคงข้าวสองกินหินกินทรายครับทีนี้ อ้าว ค่าแรงก็ยังเอาแพงแล้วบัดนี้เอาคือเป็นจังซั่นล่ะบัดนี้สู ฮะ <coughs> ตอนนี้อยู่ด้วยกันเพราะผลประโยชน์เฉยๆนะ มันไม่มีความจริงใจหาเหวอะไรกันหรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ นี่แหละครับอีนี่มันเป็นคนแบบนี้นี่เอง อ่ามันเป็นคนแบบนี้นี่เอง กูก็เข้าใจแล้วอีสางเขียวทำไมมันถึงถอยออกมา อ่าไปติสินนินทาแล้วไปเอาอีโอ่งแดงนี้ครับในนิทานเรื่องนี้ อีหีควายนี้นะครับเนาะอีไปเซิงกับพระนี้นะ ในนิทานเรื่องนี้นะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ อ่าย้ำนะครับอย่าไปพาดพิงคนนั้นคนนี้ตัวละครไม่มีอยู่จริงอันนี้ผมมโนขึ้นมาเอง นะ เป็นเรื่องจริงไหมใช่อิงนิยายที่ปู่ย่าตายายเล่าขานนานมา <laughs> โอ้ย <coughs> บันเทิงเหรอครับพี่น้อง เอฟ ซี ในนิทานเรื่องนี้เอาแล้วครับนะ เอาแล้วครับมันเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้นะ <laughs> อ่ามันเป็นอะไรครับนะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้นะ เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้นะ อ่า เอาแล้วเอาแล้วนะครับ เอฟ ซี นะติสินนินทากันแล้วนะครับ เอฟ ซี นะ อ่าไม่ไว้ใจกันแล้วนะ อืม แม้กระทั่งบักหัวลูกนิมิตนะครับเราไปเว้าพื้นเว้าขวัญมันดีได้บัดนี้ว่ามันเอา ค่าวิชาทรงวิชาชีพแพงอย่างงั้นอย่างงี้ นะเห็นไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ามันเกิดอะไรขึ้นครับทีนี้ <laughs> โอ้ยตายแล้วสูนี่เนาะโอ้ตายเลยนะ
มึงคิดว่ามึงจะรอดคุกเหรอไอสัตว์นะอีเวนอีหยวกเน่านะ
เออ
มึงคิดว่ามึงแน่เหรอนะมึงมีแปลงที่สามที่สี่กูจะ กวาดเรียบเลยกูจะไม่จงมึงนะ
โอ้ยบัดนี้อ่ะเลี้ยงงูเห่าเนาะก็พอดีแหละบัดนี้ มันเอามาเอาข้อมูลไงครับเห็นไหม มันมาเอาข้อมูลไง อืมมันมาเอาข้อมูลกันไงครับตอนนี้เห็นไหม มันเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ ฮะ อ่าแล้วอีนี่ออกมาแฉแหละครับทีนี้ออกมาแฉออกมาพูดออกมาเว้าแหละครับทีนี้เห็นไหม อ่า แม้กระทั่งอะไร อีฟาก็ไม่ไปแล้ว หาว่าอีฟาเปลี่ยนไปไง อีสางเขียวเปลี่ยนไปไง อ่าเพราะเอาใครครับเอาอีโอ่งแดงนี้ไง อีหีควายนี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อีหีไม่มียางอายนี่นะ <laughs> เออนะ ไปกับมันไงไปชี้หน้าด่านะ ไปชี้ หน้าด่าอยู่หน้าเฮือนมันแหม มันก็พอพอใจแล้วบัดนี้ อ่าทำไมมันเป็นแบบนั้นครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮะ ตายแล้ว อีนี้ก็ไปนินทาให้มันฟังอีกทีนี้ <laughs> มันจะไปใส่เสียครับทีนี้ โอ้มึงเป็นคนแบบนี้นี่เองเนาะ ใครๆถึงอยู่กับมึงไม่ได้ไงมึงสมควรแล้วมึงจะอยู่คนเดียว นะ อ่าไปคบกับอีนี่มันปากสว่างอยู่แล้วไง อ่าอีนี่มันไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรมันแว้งกัดได้ทุกคนกูบอกมึง กูเตือนมึงแล้วไงเป็นยังไงล่ะเห็นฤทธิ์เห็นเดชมันหรือยังทีนี้ อ่าเห็นผลงานมันหรือยังทีนี้ เห็นไหมมันบอกว่ามันจะไปร้องเรียนป่ามงป่าไม้มันโกหกครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ โกหก อีนี่ก็หลอกเข้ามาจะเอา เอฟ ซี มึงไงอีโง่ นะหลอกเข้ามาเอา เอฟ ซี มึง อืม นะอาศัยได้ลงได้ลายแล้วก็โอ้ยเรียบร้อยเลยครับทีนี้เรียบร้อย <coughs> นะมันก็จะคุยหลังบ้านหลังไมค์แหละครับทีนี้มันก็เข้าล็อกเข้ารอยมันแหละ นะ อืม จะเข้าจะออกต้องบอกจี <laughs> โอ้ยนะครับเนาะ <coughs> อ่าอีอสรพิษไงอสรพิษ อ่า อสรพิษมาเจอกันบัดนี้นะ อืม อืมอะไรมันจะเกิดขึ้นครับพี่น้อง เอฟ ซี ความบันเทิงก็เกิดขึ้นแบบนี้แหละครับ อ่า เอาแล้วครับเสกันเละด่ากันเละไงครับตอนนี้เป็นยังไงล่ะทีนี้ อ่าเกิดอะไรขึ้น แม้อีสานเขียวก็ยังไม่รอดมันก็ยังตีสินนินทาเลย นะตีสินนินทาเห็นไหมครับมันไปด้วยหรือเปล่าครับตอนนี้ อ่า เพราะมึงไปเลือกเอาอีขี้กันคากตัวนี้ไง อีโองแดงอีหีควายนี่นะครับนะ อ่าไปเลือกเอาอีเวนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับทีนี้ เห็นไหม อ่า มันไม่ได้มีความจริงใจอะไรกับมึงเลย นะ อ่ามันมีความจริงใจอะไรไหมไม่มีความจริงใจเห็นไหมมันออกมาแฉมึง พฤติกรรมของมึง มึงไปติดสินนินทาใครบ้าง แม้กระทั่งซ่องศอกก็ยังโดนเลยมันมึงก็ยังหาว่ามัน กินเล็กกินน้อย กินของกินนั่นกินนี่กินหินกินทรายไง กินปูนกินนั่นกินนี่ มึงก็เลยไปสั่งของเองไงอีเวนเห็นไหม โอ้กูรู้แล้วทำไมมึงไปเองไปสั่งของเอง มันมีเรื่องแบบนี้นี่เองนะ นะมันสมควรโดนแล้วอีเวน